บอยในวันนี้ก็จะมาเล่น Free Fire นะฮะ วันนี้เราก็อยู่ใน map เอโหมดทั่วไปนะฮะ เพราะว่าเราเล่น map rank ลงไม่ได้นะฮะ เรากากอยู่นะฮะ rank ตกนะฮะ อยู่ rank ไหมนะฮะ อ่ะฮะอ่ะฮะอยู่ rank ไหมโคตรกาก ที่เรา มัน มันแต่ว่า คนตาย ลีลามาลินคือทางที่ โอ้ ปืนนี้ครับ ปืนมันแบบ เออ
Double kill.
ไม่เอานะรุ่มแบบเนี้ย ซ้าย
Triple kill.
ขอบคุณนะถึงมาให้กับพี่อ่ะ ใจลอยไปหอดมันกองอยู่บนตักแม่ อ่อนแอก็ย้านแต่แม่สิฮู้ ใจลอยไปหอดมันนอนอยู่บนตักแม่ ไม่เสียเวลานะ วิ่งดิ เราเสี่ยงดีกว่า รถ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  รถก็ช้า ก็ทิ้งไอ้ไว้ตรงนี้ละ ก็ทิ้งไอ้ไว้ตรงนี้
Quadra kill. Dominating. Unstoppable. Rampage. Killing spree.
ปิดเกมเลย เอออู้ทางไกลนี่
Killing spree. Killing spree.
ทางไกลนี่ว่า
Killing spree.
มันนอนมันตมมันเจ็บระบมระทมระใจ
Killing spree.
เก่งนะกี้ บอกแล้วยังมาเก่ง
Killing spree.
ชนะเฉย ใช่ มันทักมาอีกแล้วอีเหี้ย
The Yagami's name will live onward.
มันทัก มาอีกแล้วอีเวิร์บ
Time to slice and dice.
ครับ เราไปเล่นเกมอะไรดี หาเล่นเกมอื่นดีกว่า คนละมือคนละไม้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกีฬากีฬาไงสิ นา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 